สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงพิรวีแซ่เล่งจากโรงเรียนเบตงเบราชประสานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงจิรพิญญาหนุชาติ มาจากโรงเรียนเบตงวิทยาราชประสานค่ะ วันนี้เป็นเช้าที่ สาม ของการฝึกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมีงาน Open House ตอนเช้านะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
และพอใจ แต่เป็นนักศึกษาวิทหารควรอดทนในการฝึกฝนเป็นสิ่งในท่าเบื้องต้นก่อน แล้วก็เตรียมใช้ได้ อาการบัตรจะประมาณนี้วันนี้นะครับ
ร้อย หกสิบ หก การลงโทษที่มีการ ซ้อมทรมาน
เราก็อยู่ในบรรยากาศของงาน Open House กันนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ที่ได้เห็นลูกของตัวเองเนี่ยเรียนนสทนะคะ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับนักศึกษาวิชาทหารในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะครูฝึกทุกคนแล้วก็ นักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นั่นเป็นผู้ปกครอง พี กา แอล นะคะ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ปกครอง แล้วก็วันนี้มาดู นักศึกษาวิชาทหารทุกคนนะคะ ก็คือตอนนี้นั้น รู้สึกว่ามีกาแอลมีระเบียบเรียบ มีระเบียบทุกอย่างเลย แม้กระทั่งทั้งแต่งตัวแล้วก็การตื่นตื่นมาแล้วก็ ตื่นมาแล้วก็มาฝึกนั้น คือตอนนี้รู้สึกว่าดีใจดีใจมากๆที่ลูกของตัวเองนั่นน่ะมีระเบียบวินัยมากมากๆเลยล่ะค่ะ ก็คือขอบคุณทุกคนขอบคุณครูฝึกทุกคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความที่ฝึกให้นักเรียนนั้นมีระเบียบ วินัย ทุกอย่างเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คนต่อไปนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันอีกคนนึงนะคะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมกับลูกวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันดาโอมกติสามเป็นหัวหน้ากองร้อยที่สองนักศึกษาวิชาทหารหญิงที่พาลงร่วมพันสวัสดิ์สี่เป็นหัวหน้ากองร้อยที่สามนักศึกษาวิชาทหารชุดวิทวีการได้กรุณาประดับเครื่องหมายนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชาเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ซ้าย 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 แถว หยุด ขวาหัน อ่าไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเสียงแสดงความยินดีกับตำแหน่งของท่านเลยครับ
นะคะจะมาถามน้องผู้หญิงนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้ใส่ชุดนักศึกษาวิชาทหารค่ะ
รู้สึกเท่ดีค่ะ
แล้ว เรียนเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเองยังไงคะ
ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีวินัยมากขึ้นค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาสัมภาษณ์หัวหน้าชุดครูฝึกกันอย่างกันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับงาน Open House ในวันนี้ค่ะ
ครับผมครับก็ผมในฐานะ ขออนุญาตแนะนำตัวครับผมมันตรีโมมันตาเละนะครับก็ในฐานะหัวหน้าชุดผู้ฝึกครับวันนี้ก็เป็นโครงการเปิดบ้านต้อนรับท่านผู้ปกครองนะครับที่ส่งบุตรหลานนะครับมาเป็นนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็ต้องมารับทราบนโยบายเรื่องของการฝึก สิทธิต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่เราฝึกแล้ว หลังที่เราจบไปแล้วหน้าที่ของ กำลังพลสำรองว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสดีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่สละเวลามารับฟังนะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้กลับไปอย่างทั่วหน้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับก็เป็น นักศึกษาทหารนะครับก็มีอยู่ สามปี